สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ที่ เมืองกลาง กรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาดูบรรยากาศ ของ เพื่อนร่วมโลกนะครับซึ่งซึ่งเป็นสัตว์ครับที่อยู่บนบกก็ได้ในน้ำก็ได้ครับมาดูครับเขาคืออะไรดูไปเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับพระเอกของเรา กำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาแล้ว เขาคืออะไรครับคือเต่าครับท่านผู้ชมครับ ทำ <laughs> ไมต้องให้ดูเต่าล่ะครับท่านผู้ชม มันสำคัญอย่างไรนะครับเต่านี่ก็คือเป็น สัตว์ที่มีอายุยืนมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ มีอายุยืน แล้วก็ เขาบอกว่าเขา หายใจนะครับระยะเวลาช่วงเวลาการหายใจของเขานี่จะยาว ก็เป็นเหตุทำให้ เขามีอายุยืนว่าอย่างนั้นนะครับจริงๆก็นับได้ ร้อยสองร้อยปีนะครับท่านผู้ชมครับ นะ นี่ก็คือเพื่อนร่วมโลกนะครับ ซึ่งก็มี คติธรรมในทางพระพุทธศาสนานะครับที่ท่านสอนไว้คือพระพุทธเจ้า ได้พาภิกษุสัญจรผ่านไปที่ทุ่งนาแห่งหนึ่งนะครับก็ได้ไป พบเต่านะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีพระประสงค์ ที่จะสอนภิกษุทั้งหลายในเรื่องของการป้องกันภัยต่างๆนะครับ การป้องกันภัยพระพุทธองค์ก็ได้ทรงถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายนะครับ เต่า ท่านถามว่าพวกเธอเห็นเต่าไหมนะครับภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าเห็นพะยะค่ะ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงถามว่า เต่ามันจะมีภัย หมายความว่ามันจะเกิดอันตรายได้เนี่ยมีกี่ทางด้วยกัน นะครับ ภิกษุทั้งหลายก็ดูเต่าแล้วก็ ไปดู จุดอ่อนของเต่าว่าจะเกิดอันตรายได้กี่ทาง นะครับก็เห็นว่า ขาหน้าขาหลัง นะครับขาหน้าคู่หนึ่งขาหลังคู่หนึ่งก็สี่ทางละ นะครับแล้วก็ศีรษะเต่าหรือหัวเต่ากับหางเต่า นั่นก็คือเป็นทางที่เต่าจะมีอันตรายได้ นอกจากนี้เต่าก็ไม่มีอันตรายใดๆเพราะว่าเต่านั้นมี กระดองนะครับป้องกันภัยได้ นะครับภิกษุทั้งหลายก็ทูลพระพุทธเจ้าไปว่าเต่าจะมีอันตรายทั้งหมดอยู่สี่ทางด้วยหกทางด้วยกันนะครับ คือขาหน้าขาหลัง สองคู่ก็สี่ทางแล้วก็ หัวเต่าหางเต่าครับก็เป็นอีกหกทางนะครับรวมกัน นั่นก็คือสาเหตุที่จะทำให้เต่าเกิดอันตรายได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสอนภิกษุทั้งหลายและถามว่ามนุษย์ของเราจะมีอันตรายได้ทั้งหมดกี่ทาง นะภิกษุทั้งหลายก็ ฟังคำอธิบายจากพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรง แสดงพระธรรมเทศนา ต่อภิกษุทั้งหลายว่า ก็เช่นเดียวกันว่าเต่ามีอันตรายได้หกทาง มนุษย์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน มนุษย์สามารถที่จะมีอันตรายได้ทั้งหมดหกทางเหมือนกับเต่า นะครับ ทางที่จะเกิดอันตรายกับมนุษย์ทั้งหลายนั้นก็คือ ตา นะครับ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจครับท่านผู้ชม ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เองจะเป็นเหตุทำให้คนเกิดอันตรายได้ ดังนั้น คลิปนี้นะครับก็ยกธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกอบให้ท่านทั้งหลายได้ ศึกษาค้นคว้ากันต่อไปนะครับว่าจริงๆแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงมนุษย์ทั้งหลายให้รู้จักว่า ได้แสดงธรรมให้มนุษย์ทั้งหลายได้รู้ว่า มนุษย์จะมีอันตรายได้ทั้งหมดหกทางด้วยกันก็คือทางตา ตานั้นก็คือชอบไปดูอะไรต่ออะไรซึ่งมันไม่ สมควรจะดูนะครับหรือ ไปฟังอะไรต่ออะไรที่มันไม่ควรจะฟัง นะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดเหตุ นะ ทางจมูกไปสูดดมกลิ่นอะไรต่างๆที่ไม่น่าจะสูดจะดม นะ แล้วก็ ทางลิ้นก็ไปกินอาหารอะไรที่มันเป็นอันตรายนะครับหรือมันของราคาแพงทั้งๆที่เราก็มีเงินทองไม่มากมายนักนะครับท่านผู้ชมครับก็ จะเป็นเหตุนะครับให้เราต้องเสียเงินเสียทองแล้วเกิดอันตราย นะครับ อ่า แล้วก็ กายทางกายเนี่ยก็ก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าหากว่าเราคุ้มครองเขาไม่ดีนะครับ เราทำกับเขาไม่ดีหรือ นะครับ ใช้กายของเราไปประกอบอกุศลกรรมต่างๆนะ ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราไปเสพ อาหารที่นำมาซึ่งเชื้อโรคร้ายเช่นมะเร็งเป็นต้นสุดท้ายร่างกายของเราก็อ่อนแอก็เจ็บปวด ร้องโอดโอยนะครับเสียชีวิตก็มีนะครับ แล้วก็รวมทั้งใจครับท่านผู้ชมครับใจของคนเราท่านบอกว่าธรรมะ เราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเราไม่มีความรู้เราไม่ได้ มีใจที่ประกอบด้วยอวิชชานะครับหรือไม่มีความรู้ใดๆที่จะมาปกปักรักษาป้องกันตัวเราเองอันนี้ก็จะเป็นเหตุทำให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทางคลิปของเราวันนี้ก็ขอนำเสนอด้วยเต่าครับท่านผู้ชมครับ ว่าเราจะมีอันตรายอย่างไรก็ขอฝาก เป็นห่วงไปยังทุกท่านนะครับว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขก็จงคุ้มครอง กายวาจาใจของเราไม่ให้มีอันตรายประดุจดังหนึ่งว่าเต่าที่ ป้องกันภัยทั้งตาหูทาง ศีรษะทั้งหางทั้งขาหน้าขาหลังทั้งสี่นะครับก็รวมกันเป็นหกทางมนุษย์ทั้งหลายก็จะอยู่อย่างดีมีความสุขเพราะเรารู้จักคุ้มครอง ในทางพุทธศาสนาฉันใช้คำว่าสำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับหรือทวารทั้งหกนั่นเอง ครับขอบคุณทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับนะถ้าชอบก็กดไลค์นะครับท่านผู้ชมครับถ้าใช่ก็กดแชร์ นะในคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ